สวัสดีค่ะ สำบายดีสู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง มื้อนี้กะมาพ้อกันกับแมวเหมียวเช่นเดิมนะจ๊ะ มื้อนี้กะพาอลิสาไปซื้อเสื้อผ้า เพื่อที่สิเตรียมงานโรงเรียนนะคะพี่น้อง เพื่อที่สิ ปีหนึ่งกะสิมีงานโรงเรียนอยู่เทื่อหนึ่งนะคะ หรือสองเทื่อ สองเทื่อนี่ก็คือช่วงที่แต่งตัวแฟนตาซีย่างนำถนนนะ ช่วงโคโรนานี่ก็บ่ค่อยได้มีปานใด แต่ว่าเพิ่นก็ให้แต่งตัวไปเฮ็ดกิจกรรมโรงเรียนนะคะ แต่ของอาทิตย์หน้าที่สิฮอดนี่เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ให้มีงานเวทีนะคะ มีการกินอาหาร มีการกินบาร์บีคิว มีขนมนะคะ แล้วก็มีการเต้นร้องบนเวทีนะคะ สำหรับเด็กๆ พ่อแม่ผู้ปกครอง แล้วก็สามารถเชิญญาติไปเบิ่งการแสดงได้นะคะ อาหารที่โรงเรียนก็คือเฮาต้องจองล่วงหน้านะคะ จองคูปองล่วงหน้า แล้วก็เพื่อเป็นการที่หารายได้ซอยโรงเรียน แล้วก็อาหารก็สิบ่เหลือถ้าเฮาจองล่วงหน้านะคะ ถ้าบ่มีคูปองก็บ่ได้กิน แต่ว่าเครื่องดื่มก็สามารถซื้อได้ตลอดเวลา บ่ต้องจองนะคะ มื้อนี้แมวกะอยากมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับสาวผู้หนึ่งเนาะ ที่เพิ่นมาเบิ่งคลิปแมวเนาะ เพิ่นกะเขียนคอมเมนต์ไว้นะ แมวกะเลยอยากมาแชร์นิดนึงนะ ในความคิดส่วนตัวของแมวนะคะ บางพี่ท่านใดที่ความคิดเห็นบ่ตรงกันกะบ่เป็นหยังนะคะ อันนี้กะมาแชร์เป็นแนวทางแล้วกะในส่วนตัวของเฮาที่เฮาคิดว่านะคะ พ่อแม่เรียกค่าสินสอดนะคะ แต่ฝรั่งบ่จ่ายนะคะ หลายคนกะมีปัญหาเรื่องนี้มากค่ะพี่น้อง เพราะว่าขนบธรรมเนียมของบ้านเฮาน่ะ ประเพณีดั้งเดิมโบราณนานมาของเฮาน่ะ มันเป็นแบบนี้ แต่ฝรั่งเขาบ่เข้าใจ ฝรั่งนี่เฮาต้องคิดว่า คิดสองมุมนะคะ มุมของเฮากับมุมของฝรั่ง เฮาต้องคิดเข้าใจฝรั่งนำ เฮาก็คิดเข้าใจพ่อแม่เฮานำ ถ้าเฮาอธิบายเขาก่อนเป็นสิ่งที่ดี ช่วงที่คบกันอยู่ตัดสินใจแล้วว่าจะแต่งงานกัน แม่นบ่ล่ะ เฮาต้องอธิบายเรื่องค่าสินสอดกับเขาก่อน ค่าเลี้ยงดู เขาอาจสิดูแลเฮาตั้งแต่เริ่มคบหาดูใจกันเนาะ แต่ก็สิส่งเงินเป็นเดือนๆ ไปนะ อันนี้มันก็แล้วแต่ครอบครัว บางครอบครัวก็ถ้าบ่มีค่าสินสอดก็บ่แต่งก็ได้ บ่ให้แต่ง อะไรประมาณนี้ แต่บางครอบครัวนะคะ จั่งครอบครัวแมวนี่คือ แมวมาอยู่นี่ อยู่บ่ทันแต่งงานนะคะ อยู่ร่วม แล้วทางครอบครัวก็บ่ได้ซีเรียสเรื่องที่สิมาแต่ง เพราะว่าแฟนแมวคือดูแลลูกซอยกัน ดูแลลูกแมวมาตั้งแต่ผู้น้อยน่ะ ได้ 2 ปีกว่า 2 ปีครึ่ง ตอนนี้ก็เข้าปีที่ 14 แล้วค่ะพี่น้อง ครอบครัวแมวก็เลยบ่ซีเรียส ถือว่าแบบว่าเฮาแบบส่วนตัวอะ เฮาเคยแต่งงานแล้วเนาะ แล้วก็หย่าร้างไป เฮาเลยคิดว่าการแต่งงานน่ะ การจดทะเบียนสมรสน่ะ มันเป็นแค่การผูกมัดกับของนะคะ เราอนาคตเฮาบ่รู้ว่าคนที่เป็นสามีเฮา คนที่นอนอยู่กับเฮาคุมื้อน่ะ เขาสิยังอยู่กับเฮาบ่ นั่นล่ะ แมวก็เลยเป็นบ่ซีเรียส แล้วก็พ่อแม่ก็เลยบ่ซีเรียสเรื่องนี้นำ ขอแต่ว่าหาอยู่หากินร่วมกัน เลี้ยงกัน นั่นล่ะ ในกรณีที่สาวเพิ่นคอมเมนต์ไว้นะคะพี่น้องว่าพ่อแม่เรียกร้องไป ฝรั่งบ่เห็นด้วยนะคะ เฮาก็อธิบายเขาไปก่อนล่ะ อธิบายว่าขนบธรรมเนียมเฮาเป็นแบบนี้ สืบทอดกันมาเรื่อยๆ เธอสิรับได้บ่ การที่เฮาจัดงาน มันเป็นสิ่งมงคลให้กับคู่ภรรยาสามีให้อยู่นำกัน มั่งคั่ง มีเงินมีทอง ไหลหลั่ง พี่น้องมาตุ้มมาโฮม อยู่ดีมีแฮง มีลูกมีเต้า มีข้าวมีน้ำ อุดมสมบูรณ์ในครอบครัว มันกะเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เฮาทางครอบครัวพ่อแม่เฮาน่ะ รับรู้ได้ว่าผู้ชายคนเนี้ยสามารถหาเงินมาเป็นค่าดองค่าแต่งได้ ถึงแม้ว่าแต่ละครอบครัวสิค่าดองค่าแต่งสิน้อยสิมาก แล้วแต่ครอบครัว แต่อย่างน้อยครอบครัวเฮาก็รู้สึกได้ว่าคนคนนี้แม่นบ่มีเงิน หรือแม่นมีเงินก็พยายามขวนขวาย เพื่อที่สิหาเงินมาแต่งเอาลูกสาวเฮาไปอยู่นำ ก็บ่งบอกไว้ได้ว่าเขาสามารถดูแลลูกเฮาได้ ในระดับหนึ่งของประเพณีนั่นล่ะ ในบางคนอาจสิซ่อยกันหาเงินตรงนี้มาแล้วมาแต่งกับของ แต่แมวเชื่ออย่างหนึ่งว่า พ่อแม่ที่เพิ่นได้ค่าดองเฮาไป ค่าแต่งสินสอดเฮาไปในถุงในห่อแล้ว เพิ่นบ่ไปใช้ส่วนตัวดอก เพิ่นก็ต้องมาเคลียร์ในการจัดงาน เหลือนอกเหนือไปกว่านั้น บางเทื่อก็อาจสิไปใช้หนี้ใช้สิน หรือเอามาให้เก็บไว้ให้เจ้าสาว เพื่ออนาคต เฮาบ่ฮู้แน่นอน หาแต่งงานไปแล้ว 3 ปี 4 ปี 5 ปีคืนหลัง เกิดเลิกกันไป เกิดหย่าร้างกันไป อย่างน้อยก็มีเงินโตเนี่ย เซฟเพื่อกับของที่สิมาตั้งหลักใหม่นะ จั่งของแมวนี่คือพ่อแม่เอามาแล้วเพิ่นไปซื้อที่ไว้ให้แมว 8 ไร่ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ครอบครัวบางครอบครัวก็บ่คือกัน จั่งว่าเนาะ มันก็แล้วแต่ว่าเป็นแบบใดในแต่ละครอบครัว แต่แมวเชื่อว่าการที่เฮาได้แต่งงาน มีค่าสินสอด มีค่าสมรสนะคะพี่น้อง มันก็ดีกับเฮา เฮาก็ได้เซฟ ยามอับมา ยามถึงตาจนมา เฮาก็มีเงินฮองถุง เฮาก็บ่ได้เสียเปรียบเนาะ บางคนแต่งงานไปนะคะ กะมีคำว่าสินสอดค่าหัวฝรั่งอยู่ก็มี บางคนก็ไปฟังหมู่ฟังพวก ว่าเธอคือแต่งงานจ่ายค่าสินสอดคักโน่นนั่นนี่ เธอถืกผู้หญิงไทยต้มแล้วโน่นนั่นนี่ก็มี ก็ถึงขนาดว่าต้องเลิกกัน เพราะปากเพื่อนก็มีนะคะพี่น้อง ในส่วนของฝรั่งเอง เฮาก็เข้าใจในจุดนั้นนะ เฮาก็ต้องมองฝั่งของฝรั่งนำ เวลาเขาแต่งงานค่ะพี่น้อง เขาสิบ่มาเรียกค่าสินสอดนะ เขาก็สิแค่ซื้อแหวนให้กัน พากันไปจดทะเบียน เรียกแค่ญาติหรือเพื่อนสนิทไป แค่นั้น เขาสิบ่ได้จัดงานใหญ่เอิกเกริก เขาก็สิบ่มีการวางเงินแต่งนะคะพี่น้อง แค่แหวนวงเดียวเขาก็สามารถไปแต่งงานกันได้แล้ว ในกรณีนะ แมวก็เว้ากว้างๆนะ ในกรณีบางคนที่บ่ได้ค่าสินสอด ขอแล้ว ฝรั่งบ่ให้ แต่ผู้หญิงเฮาเองก็ควรจะรู้ว่าเป็นหยังเขาจั่งบ่ให้ เหตุผลฝรั่งเขาก็ต้องมี บ่แม่นว่าเขาบ่มี แต่ว่าเขาดูแลเฮาได้ มีบ้านมีซอง เขาฮักเฮาจริง แต่สิให้เขาไปกู้เงินเพื่อสิมายืมแล้วก็เอามาวางเป็นค่าสินสอด แต่บัดนี้ตอนเฮากลับมาใช้ชีวิตประเทศเขา เฮาก็ต้องมาลำบากหาเงินผ่อนส่งค่าสินสอด อันนี้ก็เป็นปัญหา มันก็ต้องฟังเหตุผลของฝรั่งนำ คือจั่งบางคนนะคะ ที่บ่ได้ค่าสินสอด พอย้ายโตมาอยู่เมืองนอก มีบ้าน มีรถ ถึงแม้ว่าเขาสิมีมาก่อนแล้วก็ตาม หรือเขายังบ่ทันได้มี ก็สามารถกู้เงินใหม่ หรือไปหาทำงาน ก็สิมีบ้าน มีรถ มีครอบครัวที่สร้างขึ้นด้วยคนสองคน ลำบากมานำกัน หามานำกัน มันก็นอกเหนือคำว่าค่าสินสอดแล้ว ถ้าพ่อแม่บางคนก็บ่เข้าใจฝรั่ง บ่เข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณี ถ้าบ่มีการแต่งงาน ถ้าบ่มีการให้ค่าสินสอด ก็สิบ่ยอมให้ลูกแต่งค่ะพี่น้อง มันก็มีหลายเหตุผล หลายแง่หลายมุม ถ้าฝรั่งบ่ให้เฮ็ดจั่งใด เฮาเฮ็ดหยังบ่ได้พี่น้อง <laughs> แมวกะแนะนำบ่ได้ มันต้องเบิ่งเหตุผลของฝรั่งแค่นั้นล่ะ ว่าถ้าเธอไม่มีค่าสินสอด ถ้าเธอไม่จัดงานแต่งงาน เราจะทำยังไง เราจะไปกันต่อได้ไหม หรือพอแค่นี้ แล้วเฮาพอสิเข้าใจ พอสิเรียนรู้ฝรั่งคนคนนั้นแล้วว่า ช่วงที่อยู่นำกันนี่ ช่วงที่ใช้ชีวิตนำกันที่บ่ทันได้มีการแต่งงานเนี่ย ฝรั่งฐานะเขาเป็นจั่งใด การกินอยู่ การดูแลเฮาเป็นจั่งใด บ้านตึกรางบ้านช่องเขามีบ่ เขาสิพาเฮาไปลำบากบ่นะคะ มันก็ต้องเบิ่งตรงนั้นเป็นองค์ประกอบนำ ฝรั่งเขานี่บ่โง่นะคะ ที่สิแบบเอาเงินมากองไว้ เงินอนาคตมากอง ไปไว้ให้ครอบครัว ถ้าบางครอบครัวก็ริบคือกันจั่งว่านั่นล่ะ แต่ว่าบัดกะของมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก สุดแสนสิลำบากอัตคัดนะคะ ต้องหาเงินมาใช้หนี้ที่กู้ไปงานแต่งนะคะ มันก็บ่แม่นเรื่องธรรมดา มันก็ต้องคิดนะคะพี่น้อง บางเทื่อบางอย่างก็ ถ้าเฮาอธิบายขนบธรรมเนียมประเพณีบ้านเฮานะคะ แม่นสิแต่งน้อยแต่งหลายก็ดี ถ้าเว้าให้เขาเข้าใจนะคะ มันก็สิบ่มีเรื่องระคายระเคืองใจกันนะคะ เวลาทะเลาะเบาะแว้งกันมาเรื่องเงินเรื่องทอง เขาก็สิบ่ได้อ้างได้ว่า ฉันก็เอาเงินไปแต่งเธอนั่นไง มันจั่งสิบ่ได้มีคำมาว่าเฮาได้ค่ะพี่น้อง ต้องอธิบายให้เข้าใจ เพราะว่าฝรั่งบางคนนะ อุ้ย ฉันไม่กล้าไปจ่ายหรอก ถ้าฉันจะไปจ่ายเป็นแบบ เป็นเงินเป็นล้าน 500,000 600,000 นะ ฝรั่งบางคนเห็นหลายคนอยู่เว้า ฉันยอมอยู่โสดดีกว่า ฉันต้องไปกู้เงิน เพื่อที่จะไปแต่งผู้หญิงคนหนึ่งมา แล้วฉันต้องมารับผิดชอบเขา ที่เมืองนอกอีก ค่ากินอยู่ ค่าน้ำค่าไฟนู่นนั่นนี่ ค่าเช่านู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมาย ฉันจะทำไปเพื่อ ฉันจะอยู่โสดของฉันไม่สบายใจกว่าเหรอ ถึงจะรักก็ไม่ได้แคร์ ขอแต่บ่มีหนี้ ฝรั่งบางคนก็เป็นจั่งซี้นะคะ มิฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะพี่น้อง อธิบายให้เขาเข้าใจขนบธรรมเนียมประเพณีบ้านเฮา ถ้าเขาบ่ให้อีหลี เฮาเบิ่งแล้วสภาพเขาเป็นตาเบิ่งเฮาได้ เป็นตาเลี้ยงเฮารอด ก็บ่ต้องไปยึดติดค่ะพี่น้อง จั่งแมวมาจั่งซี้ แมวก็บ่ได้แต่งค่าดอกค่าดองหยังดอก เฮือนลาวก็ไปเฮ็ดให้ ลูกสองลูกติดอีก แล้วก็ย้ายกันมาอยู่นี่ก็สองมือ สองคนสี่มือ ซอยกันทำมาหากิน ลูกเต้าก็ได้อยู่ ได้เรียนหนังสือ ได้มาอยู่เมืองนอกนำ แม่นว่าเฮาสิบ่รวยคือไผ แต่ว่าเฮากะสร้างมานำกัน อยู่มานำกัน มันก็เฮ็ดให้เฮามีครอบครัวเล็กๆ ที่อบอุ่นได้ค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาไปยึดติดหลาย ว่าฝรั่งบ่ให้ มันก็เป็นความทุกข์ให้กับของเอง เฮาก็ต้องอธิบายกับพ่อกับแม่เฮาว่า อย่าเพิ่งไปอันนี้ ให้เขาขอพากันมาตั้งหลัก ปักฐานซะก่อน ให้มันมีเงินมีทองก่อน เอาแน่ๆ ฝรั่งนะคะพี่น้อง อยู่นำกัน 10 20 ปี จั่งญาติแมวก็เพิ่งแต่งกัน ที่แมวฮู้จักเพิ่นก็ประมาณ 12 13 ปีนะ ญาติทางแฟน เพิ่นก็เพิ่งมาจดทะเบียนกัน เนี่ย เพิ่นอยู่จนลูกเพิ่นได้ 15 ปีแล้วพี่น้อง เพิ่นจั่งมาจดทะเบียนกัน เนี่ยมันเป็นจั่งซี้ แต่ว่าเขาหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า มีบ้านของเขาเอง มีรถสามสี่คัน นี่มันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง อยากฝากไว้ว่าอย่าไปยึดติดหลาย ถ้าเขาให้ก็ดี ถ้าเขาเข้าใจเฮา ถ้าเขาบ่ยอมรับประเพณีของเฮาก็ต้องเบิ่งกัน คือจั่งแมวว่านั่นล่ะ ว่าเขาสามารถเลี้ยงดูปูเสื่อเฮาได้บ่นะคะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนำเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าฝรั่งเขาฮักเฮาจริง ถึงเวลาเขาก็ให้เฮาเองนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการรับชมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ